จากนี้ไปจะพาทุกท่านไปดูนะคะในเรื่องของคณะทำงานแล้วก็โดยนำมาโดยทางท่านดร.กิตินะคะเดี๋ยวจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมว่าข้อมูลชุดนี้มีประโยชน์อย่างไรการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างสร้างสรรค์สามารถทำได้ในมิติใดบ้างเริ่มต้นเลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือว่าบพท.จะมาแนะนำแผนงานว่ามีวัตถุประสงค์ผลการดำเนินงานและทิศทางการขับเคลื่อนงานได้อย่างไรช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับดร.กิติ สัจจาวัฒนาค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมนะครับการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ต้องเอ่อบอกว่ามาเล่าให้ฟังนะครับว่าแผนงานวิจัยนวัตกรรมครั้งนี้นะครับมีเป้าหมายอย่างไร แล้วก็น่าจะเป็นมิติใหม่ของการทำวิจัยในประเทศไทยนะครับที่ปูพรมทำไม่มีไม่มีการสุ่มตัวอย่างเลยนะครับอย่างที่สองก็คือผลงานวิจัยครั้งนี้เราดำเนินงานมายังไม่เสร็จสิ้นนะครับทำงานกันแค่ เจ็ดแปด เดือนเท่านั้นเองนะครับระดมสภาพกำลังทั้งหมดนะครับของกระทรวงโดยเฉพาะความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ทั้งสิบจังหวัดนะครับใช้คนกว่า สองพัน คน นะครับในการสร้างระบบค้นหานะครับแล้วก็สอบทานข้อมูลคนจนนะครับอย่างแรกเนี่ยอยากจะนำเรียนอย่างนี้ครับว่าหน่วยบพทเนี่ยนะครับเป็นหน่วยที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะครับภายใต้สำนักงานสภานโยบายวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม นะครับหรือสอวช เรามีภารกิจมอบหมายเลยก็คือ การงานพัฒนาพื้นที่และลดความเหลื่อมล้ำนะครับโดยรับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีอเนกนะครับตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงว่าทำอย่างไรก็ตามนะครับเราต้องทำให้งานวิจัยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด นะครับนี่คือมอตโต้ของเราเพราะฉะนั้นเรื่องคนจนเนี่ยนะครับเราเริ่มต้นด้วยการรีวิวนะครับโมเดลที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะของจีนซึ่งทุกท่านรับทราบกันอยู่นะครับว่าของจีนนี้สามารถขจัดปัญหาความยากจนอย่างตรงเป้านะครับแล้วมีการทำงานที่ต่อเนื่องนะครับในโมเดลของจีนพอเราศึกษามาเนี่ยเขามี step การทำงานอยู่สี่ขั้นตอนหลักๆนะครับขั้นตอนแรกคือวางกลไกการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับรัฐบาลและมีนโยบายที่แข็งแรงและต่อเนื่องนะครับโมเดลที่สองขั้นตอนที่สองก็คือการสร้าง Big Data ของคนจนแบบปูพรม นะครับต้องเรียกว่าเขาสำรวจคนจนเนี่ยทุกคนทุกครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ประเทศนะครับในขณะเดียวกันเขาก็สำรวจทุนไปด้วยนะครับว่าคนจนมีทุนอะไรตอบคำถามสามคำถามที่สำคัญ คนจนอยู่ที่ไหนจนเพราะอะไรจะช่วยเหลือคนจนได้อย่างไรนะครับอย่างที่สามเนี่ยเอาทั้งหมดมาออกแบบที่เรียกว่าตัวแบบเชิงธุรกิจนะครับดึงคนจนรายชุมชนเลยใช้ภาคส่วนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนส่วนที่สี่เนี่ยอันนั้นล้ำไปกว่านั้นนะครับเขาวาง buddy ในระดับชุมชนคือหนึ่งข้าราชการหนึ่งครัวเรือนนะครับสร้างความดีความชอบนะครับกับการยกระดับคุณภาพชีวิตในครัวเรือนนะครับในขณะเดียวกันเราวางเฟรมนะครับการขับเคลื่อนนะครับที่ใช้โมเดลของจีนเป็นต้นแบบ ใน สิบ จังหวัดยากจนนะครับ ส่วนแรกที่เรารับทำก็คือเราใช้พลังของอุดมศึกษาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยพัฒนาพื้นที่ ไปสร้างความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยท่านปลัดมหาดไทยเนี่ยมอบหมายผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบ จังหวัดเนี่ยเข้ามาร่วมมือกับเราตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วใช้ภาคประชาสังคมกับองค์กรชุมชนเข้ามาหนุนกระบวนการ นะครับ ใช้เบสของฐาน ที พี แมป นะมาเป็นตัวข้อมูลพื้นฐานในการค้นหาและก็สำรวจนะครับ เมื่อทำความร่วมมือเสร็จนะครับ กลไกความช่วยเหลือหรือการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดเนี่ย นะครับ ก็จะสามารถนะครับมีตัวเลขเป้าหมายนะครับในการสอบทานข้อมูล นะครับ แล้วใช้กระบวนชุมชนเนี่ยเข้าไปค้นหาด้วยพลังการมีส่วนร่วม นะครับ เกิดตอนนี้เกิดมาแล้วนะครับ เราเรียกว่าระบบค้นหาและสอบทานข้อมูลคนจนรายครัวเรือน แล้วก็เป็นข้อมูลแดชบอร์ดของคนจนรายครัวเรือนและคนรายคนใน สิบ จังหวัดยากจนนะครับ แล้วเราตั้งใจจะ classify ตอนนี้เรา classify คนจนออกเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คนจนกลุ่มแรกเราเรียกว่าคนจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างสุด ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย คนจนเหล่านี้นะครับ เราสร้างระบบส่งต่อความช่วยเหลือไปสู่หน่วยงานผู้มีส่วนได้เสียสำคัญ นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ คนจนระดับที่สอง คือคนจนหนี้สินหรือเข้าไม่ถึงโอกาสนะครับ คนจนแบบนี้นะครับ เราจะใช้ที่เรียกว่า operating model เนี่ยนะครับ ดึงตัวแบบเชิงธุรกิจ ดึงชุมชนยากจนขึ้นมา โดยใช้แผนงานวิจัยนวัตกรรมนะครับ เราจะลงทุนใน สาม ปียุทธศาสตร์อวนนะครับ เรามีงบประมาณของฝั่งกองทุนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมอยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท นะครับ ที่จะลงทุนเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ ทั้งหมดเนี่ยส่งต่อทั้งนโยบายระดับพื้นที่ที่เรียกว่าแผนแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัด และนโยบายระดับส่วนกลางนะครับ ที่เป็นกลไกและระบบนโยบายนะครับ การแก้ไขปัญหาความยากจนของประเทศนะครับ อันนี้คือตัวเลขเป้าหมายนะครับ ของการทำงานขับเคลื่อนแผนงานวิจัยครั้งนี้นะครับ กับมหาวิทยาลัยนะครับ พัฒนาพื้นที่ทั้ง สิบ สถาบัน ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เพื่อเป็นการให้เครดิตของสถาบันการศึกษาด้วยนะครับ เราร่วมมือกับ วิทยาลัยชุมชนนะครับ แม่ฮ่องสอน ชัยนาทนะครับ มุกดาหารนะครับ ยโสธร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ศรีสะเกษ สกลนคร แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานีนะครับ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ จำนวนคนที่เราใช้ค้นหาและสอบทานข้อมูลเนี่ยกว่า สองพัน คน ถ้ารวมกับพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่ที่เข้ามารับมือนะครับ อันนี้คือตัวเลขจริงนะครับ แล้ว real time นะครับ ระบบค้นหาและสอบทานข้อมูลที่เราเจอนะครับ จากตัวเลขเป้าหมายของ ที พี แมป นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบ คน พอไปเช็คข้อมูลระดับครัวเรือนแล้วเนี่ยเป็น เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือนนะครับ เมื่อทำความร่วมมือกับกลไกจังหวัดนะครับ add on เข้ามานะครับ เป็นตัวเลขเป้าหมายในระดับจังหวัดเนี่ยนะครับ หนึ่งแส สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ณ ปัจจุบันนะครับ ตัวเลขเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์แล้วก็ cleansing data นะครับ มีการสอบทานข้อมูลระดับพื้นที่และระดับระบบนะครับ เราสำรวจเจอแล้วนะครับ เจอทุกครัวเรือนทุกคนเนี่ย แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ ครัวเรือนนะครับ เป็นจำนวนคนทั้งหมด สามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน แล้วในขณะที่ปฏิบัติการเนื่องจากมีกระบวนการความร่วมมือนะครับ ส่งต่อความช่วยเหลือไปแล้วในในระดับพื้นที่นะครับ โดยมหาวิทยาลัยแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย หกร้อยเก้าสิบหก คน นะครับ แล้วกำลังอยู่ในระบบการส่งต่อความช่วยเหลือไปยังกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งหมดนี่คือภาพรวม นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ การขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับ ทุกท่านจะเห็นกระบวนการความร่วมมือนะครับ ภาพซ้ายมือเดี๋ยวอาจารย์สมพรจะมานำเสนอนะครับ คือแดชบอร์ดระดับจังหวัด นะครับ ภาพขวามือคือกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการค้นหาและสอบทานข้อมูลนะครับ ตอนนี้เป็นการใช้พลังของข้อมูลอย่างสร้างสรรค์ เพื่อเติมเต็มระบบข้อมูลของประเทศนะครับ นำไปสู่การช่วยเหลือที่ตรงเป้านะครับ แล้วก็แม่นยำ เราตั้งใจว่าถ้ามันมีการมอนิเตอร์ในระดับครัวเรือน ระดับชุมชน แล้วส่งต่อไปสู่แผนการพัฒนาจังหวัดเนี่ยนะครับ เราจะสามารถสร้างยุทธศาสตร์การแก้จนอย่างเบ็ดเสร็จและแม่นยำได้นะครับ แบบจีนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างความช่วยเหลือที่ลงไปนะครับ ด้วย เครือข่ายนะครับ ที่มีความร่วมมือกับเรา ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องรูปที่ท่านเห็นรูปบ้านเนี่ยนะครับ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพชนะครับ เข้าไปร่วมมือกับเราแล้วส่งต่อความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลย อันนี้คือภาพจริงนะครับในพื้นที่นะครับ สำหรับคนจนเราเรียกว่าคนจนยากไร้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็ส่งต่อไปยังพมจ.จังหวัดนะครับ กลไกความช่วยเหลือของจังหวัด อันนี้คือการสรุปนะครับ ภาพรวมทั้งหมด เดี๋ยวในรายละเอียดนะครับ จะขออนุญาตให้ทีมมาเล่านะครับ ทั้งทีมระบบข้อมูลนะครับ ทีมกลาง และก็ทีมขับเคลื่อนในพื้นที่ ขอบพระคุณมากครับ